สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะผมนะ ทุกท่านที่ติดตาม channel ผมช่วงนี้ก็คงรู้จักซีรีส์ Animation vs Minecraft กับผมนะ เป็นซีรีส์ที่ผม reaction มาหลายตอนมาก ยี่สิบ กว่าตอนแล้วจะจบแล้วครับผมนะ แล้วคนที่ทำซีรีส์นั้นก็คือ channel ที่มีชื่อว่า Alan Becker นั่นเองครับผมนะ ถามว่าผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไม เพราะว่าอยู่มาวันหนึ่งผมตื่นมาเว้ย ผมก็เข้าไปเช็ค YouTube ตามประสาครับผมนะ แต่ว่าที่หน้า Recommendation มันก็ขึ้นโพสต์อันหนึ่งขึ้นมา มันเป็นโพสต์นี้ผมนะ โพสต์ที่คุณ Alan Becker เขาโพสต์แอนิเมชันนี้เข้ามาในชุมชนของ channel เขา ก็คือพวกตัว stickman ในซีรีส์นั้นครับผมนะ มาโบกธงประเทศต่างๆ ประเด็นคือมีธงประเทศไทยด้วยเว้ยแบบว้าแปลว่าคุณ Alan Becker นี่เขารู้จักประเทศไทยเขารู้จักประเทศเราด้วย โอ้ ผมไม่รู้ว่า กลุ่มประเทศที่มาโผล่ตรงนี้โผล่มาเพราะอะไรเนี่ย เอออาจจะเป็นเพราะคนดูจากประเทศนั้นเยอะหรือเปล่าเขาก็เลยมาแสดงความขอบคุณด้วยการทำแอนิเมชันมาโบกธงของประเทศนั้นๆ อะไรแบบนี้ครับผมนะ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่แค่นั้นนะผมนะ ตอนที่ผมตื่นมาแล้วเห็นภาพนี้ปุ๊บผมรู้สึกอ้อประทับใจว่าเฮ้ยประเทศเรานี่ คนสร้าง Animation vs Minecraft เขารู้จักประเทศเราด้วยนะเว้ย เออ ถือว่าใช้ได้ครับผมนะ แต่แค่นั้นไม่พอ นี่ไม่ใช่โพสต์ที่โพสต์ภาพมาเพื่อแสดงความขอบคุณหรืออะไรอย่างเดียวผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอ่านข้อความนะ มันเป็นโพสต์ที่บอกว่า ลองเช็คเสื้อใหม่ของเราสิ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งในประเทศเหล่านี้ เรา partner Lazada แล้วก็จะส่งแบบราคาถูกลงด้วย พอผมเห็นแบบนั้นก็เลยรู้ว่าผมนะว่าโพสต์นี้เป็นโพสต์ขายเสื้อนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ว่ากันครับผมนะ แล้วผมทำไงรู้ไหม ผมก็จัดมาสิครับ <laughs> ใช่แล้วผมจัดซื้อเสื้อนั้นมาด้วยครับผมนะ คือผมก็อยากจะแสดงความขอบคุณกับ Channel Alan Becker ผมนะ ที่ผมได้ reaction ซีรีส์เขาไปแล้วก็ทำซีรีส์ Animation ออกมาดีๆแบบนี้ พอเขาขายเสื้อที่มีธงประเทศไทยโบกด้วยนี่แบบผมนี่รู้สึกประทับใจที่เขารู้จักประเทศไทย ผมก็เลยจัดมาครับผมนะ โดยที่ผมจัดเสื้อของตัวที่โบกธงประเทศไทยมา หรือคือตัวเขียวนั่นเองครับผมนะ ผมนี่รีบจัดมาอย่างไวเลย แล้วก็มันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นรู้ไหมตอนที่ผมจัดเสื้อตัวนี้มานะ ตอนที่ผมจัดเสื้อตัวนี้มา มันเหลือแค่ตัวสุดท้ายด้วย กูโคตรดวงดี ดีนะผมจัดทันครับผมนะ คือแบบมันเหลือแค่เดียวจริงนะ เออผมจัดมาที่แบบโหแทบไม่ทัน เออ คือผมเจาะจงที่จะซื้อเสื้อตัวนี้เพราะว่าไอตัวเขียวที่ใส่แม่งโบกธงประเทศไทย แล้วต้องแสดงจุดยืนของประเทศไทยแล้วผมนะ แม้จะในการสนับสนุนก็ตามทีอ่า แล้วผมก็นั่งรอมาตลอดผมนะว่าจะมาส่งตอนไหน แล้วก็ไม่ต้องรออีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้มันมาอยู่ในมือผมแล้วผมนั่นนี่ แล้วนี่คือ กล่องที่มีเสื้อจาก channel คุณ Alan Becker ที่ผม react มาผมนะ ผมนี่ support เขาเต็มที่ คือแบบมันรู้สึกประทับใจมากที่เขาทำ Animation โบกธงแล้วธงประเทศไทยเว้ย ผมก็เลยต้องจัดหน่อยในฐานะตัวแทนแห่ง channel ประเทศไทยเราต้องสนับสนุนเขาอะไรแบบนี้นะ โอเคทางนั้นแล้วก็มา unboxing ครับผมนะ วันนี้หลักๆก็คือจะมา unboxing เสื้อตัวเขียวสีส้มที่โบกธงประเทศไทย โชคร้ายหน่อยผมเตรียมธงประเทศไทยไม่ทัน ไม่งั้นจะมาโบกแข่งไก่ตัวเขียวมัน <laughs> นะครับผมนะ โอเคถ้างั้นเราก็มาเริ่ม unboxing กันดีกว่า อืมปึ๊บ ผมมีกรรไกรสีแดงเตรียมไว้พอดี อยู่หน้าคอมตลอดเวลาไม่รู้มีไว้ทำไม <laughs> เราก็จะตัดครับผมนะผมสั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล ไปนะ ไซส์ใหญ่สุดเท่าที่ทำได้ ผมกลัวมันคับไง ส่วนใหญ่แล้วเสื้อสาย L บางทีมันก็แน่นเกิน ไม่รู้ผมตัวใหญ่หรือกูอ้วนมากก็น่าจะอ้วนขึ้น เพราะวันๆไม่ทำอะไรนั่งอยู่แต่หน้าคอม <laughs> อาจจะอ้วนขึ้นเพราะเลยใส่ เอ็กซ์ แอล มาก่อนผมนะ ก็ถึงมันจะใหญ่ตัวก็ใส่ได้ <laughs> ใหญ่ไว้ก่อนยังใส่ได้ ถ้าเล็กมันใส่ไม่ได้เลยอะไรแบบนี้เออเนี่ยผมนะ เปิดมาอะชัว นะ เราก็จะมีนี่ครับผมนะ ใส่โฟมมายังดีกลมเลยครับผมนะ ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมเสื้อใส่กล่องแบบนี้ อ๋อเขาม้วนมาแบบนี้ครับผมนะ อืม แล้วก็ออกมานี่ผมนะ let's go มันจะเป็นแบบนี้ ลายเดียวกันเลยครับผมนะ ผมจะกลายเป็นตัวเขียวโบกธงประเทศไทยแล้วเว้ย let's go baby แล้วก็มีกันกระแทกครับผมนะ ไม่รู้กันกระแทกทำไมเสื้อมันจะแตก <laughs> คือแบบใส่กันกระแทกมาอย่างดีมากเลยเนี่ย แบบเสื้อมันจะแตกเลย <laughs> นี่ แล้วก็เอาออกมาแบบนี้ครับผมนะ ก็ออกง่ายเลยนะ ไม่ต้องตัดอะไรมากด้วย โอ้ปลิวปลิวโอเค แล้วก็นี่ผมนะ อือหือเป็นแบบนี้ตอนนี้ผมนะ let's go ลายผมนะนี่ก็มีตัว stickman สีส้ม อ๋อ เสื้อสีส้ม ตัวสีส้มนั่นเองครับผมนะ เออ หลายท่านก็บอกว่าตัวสีส้มมันมี origin ของมัน เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปลอง พอผมดูซีรีส์นี้เสร็จแล้วอาจจะต้องกลับไปดูอันอื่นด้วยเพื่อจะรู้ว่าตัวสีส้มวงกลมนี่ตกลงแล้วมันเป็นใครกันแน่ เออ เราก็จะเอาออกมาผมนะนี่อุ้ยเนื้อผ้านี่ อื มค่อนข้างนิ่มนุ่นนวลและสไลด์ลื่นนะผมนะเราจะเอามาออกมากันแล้วเสื้อตัวสีเขียวแต่เสื้อสีส้ม นะฮู้ อ๋ออ๋ออ๋อข้างหลังนี่มีอันนี้ครับผมนะ เน่โหอย่างใหญ่เท่โอ้โห ใส่ได้แหละแต่มันจะใหญ่ไปเปล่านี่ครับผมนะนี่คือเสื้อตัวสีส้มนั่นเองก็พอดีนะผมว่ามันก็พอดีไซส์ตัวผมอยู่ อย่างเท่ครับผมนะผมมีเสื้อตัวเดียวกับสีเขียวที่โบกธงประเทศไทยหล่อไหมมันมีน้อยด้วยนะผมสั่งทันเว้ยเป็นการ support ท่าน Alan Becker ของเรานั่นเองครับผมนะโอเค ทางนั้นก็อย่าเสียเวลาเรามาใส่กันเลยดีกว่าเดี๋ยวถอดก่อนใส่เสื้อเฟรดดี้อยู่เนี่ยอันนี้เพื่อนให้มาเท่เหมือนกันเสื้อเฟรดดี้เนี่ยแต่ว่าต้องถอดก่อน นี่เรียบร้อยครับผมนะ มันก็พอดีนะจริงๆเออก็ใช้ได้นะ อย่างเท่เสื้อตัวส้มเว้ยโหแล้วใส่สบายเนื้อเสื้อก็โอเคนะเป็นค่อนข้างเหมือนเป็นยางมันค่อนข้างมีความยืดหยุ่นมันจะไม่รู้สึกว่าแน่นหรืออะไรผมนะใส่สบาย ผมมีเสื้อ Animation Minecraft ของ Alan Becker แล้วผมนะหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่มีเสื้อนี้ครับผมนะผมต้องเป็นตัวแทนแห่งพวกท่านเพื่อสนับสนุนท่าน Alan Becker นั่นเองไงถ้าเกิดมีธงประเทศไทยนี่ใช่เลยเนี่ยเสียดายผมไม่มีธงประเทศไทยเตรียมไว้ว่ะไม่ได้จัดมา <laughs> ถ้ามีจะมาโบกแข่งกับตัวสีเขียวอย่างเท่เลยเป็นไงผมนะเสื้อ ลองซูมดูตรงนี้มันมีอะไรบ้างลายสรุปอืม มันเป็นหน้า Windows เออแล้วก็มีเมาส์แล้วก็บ้านมีจานดาวเทียมผมไม่แน่ใจว่า ไอภาพในเสื้อนี้เป็นหนึ่งในตอนของคลิปแอนิเมชันที่ผมยังไม่ดูหรือเปล่าเออมันอาจจะมีทำไมตัวส้มต้องอยู่ตรงบ้านดาวเทียม ทำไมเมาส์ต้องไป คลิกตรงพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เออ แล้วก็มีหน้า Windows ผมนะกด <laughs> กดลงไปกดขยายแล้วก็ปิด Windows ก็มี เป็นอะไรที่เท่มากครับผมนะสุดยอดจริงๆแหม ผมนี่ก็รออยู่นานนะผมนะเพราะว่าผมก็ทำการ reaction ซีรีส์ Animation vs Minecraft มาแทบจะครบทุกตอนแล้วผมนะก็เลยรู้สึกอยากจะแสดงความขอบคุณและก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของคนไทยคือผมก็คิดนะว่าไอแอนิเมชันโบกธงเนี่ยธงพวกนั้นก็น่าจะเป็น จำนวนคนที่ดูchannel นั้นเยอะป่ะ เออผมเชื่อว่าคนไทยก็คงดูคลิปเขาเยอะแหละอืมเพราะว่าเป็นกับซีรีส์มันระเบิดระเบ้อใน channel ผมสักขนาดนี้เชื่อว่า คนไทยหลายท่านก็คงชอบดูแล้วก็เขาก็ได้ยอดวิวเยอะเขาเลยรู้จักคนไทยอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้เออแล้วผมก็หนึ่งในตัวแทน reactor แห่งประเทศไทยครับผมนะก็จัดมาให้พวกท่านได้ชื่นชมกันแล้วผมอาจจะแต่เสื้อมันใส่สบายแบบนี้ผมจะได้ใส่บ่อยเนี่ยเออคือถ้าเกิดมันใส่ไม่ค่อยดีเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่มากแต่ว่าเสื้อมันแบบหืม มันเท่แล้วมันก็ใส่สบายซะแบบนี้คงได้ใส่กันบ่อยก็อาจจะใส่แคสเกมใส่อะไร ใส่ออกไปนู่นมานี่คงเท่น่าดูผมนะเสื้อไม่กี่ตัวในประเทศไทยดูย้ำอีกทีกูก็ย้ำเลยเกินนะผมนะก็ถือเป็นการแสดงความขอบคุณต่อการ reaction ซีรีส์ของท่าน Alan Becker มาตลอดผมนะเห็นไหมเราต้องนับหนุนเขาบ้างครับผมนะ จัดเสื้อนี้มาเรียบร้อย คนหล่อเท่านี้ผมก็จะเป็น reactor Animation vs Minecraft ได้อย่างเต็มตัวเกี่ยวเหรอต้องมีเสื้อด้วยเหรอไม่เกี่ยวหรอก <laughs> แต่ก็อวดจังเลยแหมผมรออยู่นานผมนะโอ้ผมไม่ได้จริงๆผมรู้สึกประทับใจจริงๆนะคือตื่นขึ้นมาแล้วเจอภาพตัวเขียวโบกธงประเทศไทยมันรู้สึกมันปลาบปลื้มทุกท่านไม่ปลาบปลื้มไงผมรู้สึกปลื้มปริ่มมากจนมือสั่นเนี่ยเขาแต่พอมารู้ว่าเขาขายเสื้อกูกดอย่างไวเลย <laughs> นะครับผมนะเพราะว่าถ้าไม่ไวก็คงหมดอ่ะ อืม แต่ก็โอเคผมนะนั่นก็คือการ เปิด unpack unboxing เสื้อท่าน Alan Becker ที่ผมจัดมาผมนะเสื้อตัวเขียวที่โบกธงประเทศไทยอย่างเท่ผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดว่าผมมีของอะไรน่าสนใจอะไรแบบนี้ก็อาจจะมา unboxing ให้ดูต่อแต่อันนี้ โคตรภูมิใจครับผมนะตัวแทนประเทศไทยผู้สนับสนุน Channel Alan Becker เออ <laughs> สวัสดีก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night พิว